คริสตจักรสายธารพระคุณอุบลราชธานี Stream of Grace Church อุบลราชธานี เราเป็นคริสตจักรที่เชื่อในฤทธิอำนาจแห่งความรักความจริงของพระเจ้าต่อคริสตจักรและเพื่อชุมชน เราเป็นคริสตจักรที่อยู่ภายใต้มูลนิธิกิตติคุณสงเคราะห์เพื่อปวงชน หรือ Gospel Assist for People Foundation และเราเพิ่งเปิดคริสตจักรใหม่เข้าสู่ปีที่ 3 เรามีนิมิตอยากเห็นความสว่างของพระเจ้าส่องเข้าไปในชุมชนและโดยผ่านผู้เชื่อ คริสตจักรสายธารพระคุณอุบลราชธานี คณะกรรมการมีมติตกลงให้เริ่มคริสตจักรเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2561 และคริสตจักรได้เริ่มเปิดนมัสการร่วมกันครั้งแรกในวันอาทิตย์ที่ 16 ธันวาคม 2561 โดยใช้ศูนย์ Child Safe Community หรือเด็กและชุมชนที่ปลอดภัย และต่อมาวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 เราได้ย้ายมานมัสการณสถานที่ปัจจุบัน ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ 39/22 หมู่บ้านดวงจันทร์ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พันธกิจของเรามีการนมัสการสอนพระคัมภีร์ทุกวันศุกร์ เริ่มเวลา 18:30 น.ถึง 20 น.ซึ่งมีทั้งภาคภาษาไทยและอังกฤษ วันอาทิตย์เรามีการนมัสการและเทศนา เริ่มเวลา 10:30 น.ในภาคภาษาไทยและอังกฤษ รวมทั้งมีชั้นเรียนระวีเด็ก นอกจากนี้เรายังมีพันธกิจหลักอื่นๆด้วยเช่นกัน เช่น พันธกิจต้นไม้แห่งชีวิต พันธกิจการอธิษฐานเยียวยารักษา การให้คำปรึกษา พันธกิจคาเฟ่เบเกอรี่ พันธกิจเพื่อชุมชนได้แก่ การช่วยเหลือชุมชน การออกเยี่ยมเยียนพี่น้อง การทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กและอนุชน เช่น การสอนดนตรี สอนภาษาอังกฤษ การสอนพิเศษในวิชาต่างๆ ในภาควันเสาร์ ช่องทางการติดตาม ท่านสามารถติดตามเราได้ทั้งทาง Facebook การนมัสการไลฟ์ออนไลน์ เว็บไซต์ หรือ LINE หากท่านใดที่ต้องการติดต่อเรา ท่านสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ดังกล่าว คริสตจักรสายธารพระคุณอุบลราชธานี เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ยกเว้นวันจันทร์ ปิดทำการ วันศุกร์ติดต่อเราได้ในเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และวันอาทิตย์นมัสการเริ่มเวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
Congratulations, everybody in Streams of Grace Church, for this third year of happy birthday to the church. We are so happy for what God did here in the beginning of starting it up and uniting our hearts and coming here to this place here so we can experience God has given us a place here to serve Him, but also to go out to many people in other parts of Ubon and also to Laos to serve God. So God bless everyone for this happy birthday, Streams of Grace, on this third year. And we believe the church has a lot of blessings and can be a blessing for many. We are worshiping, we are preaching, we are loving the people, and people are welcome and feel welcome to come here. And so we are happy. So God bless everyone for this anniversary, 12th of December. Amen. God bless you.